เช้าวันนี้หลวงตาแม้นตื่นเช้า เพราะเมื่อคืนท่านนอนไม่ค่อยหลับ ท่านจึงเรียกไอ้บุญ ลูกศิษย์คนสนิทที่หลับอุตุ
ไอ้บุญ ไอ้บุญ ตื่นได้แล้วโว้ย ไอ้บุญ ไอ้บุญ
โอ้ย ครับหลวงตา มีอะไรแต่เช้าครับ
เอ็งไปต้มข้าวให้ข้าหน่อยสิ เมื่อคืนข้านอนหิมมาทั้งคืนเลยว่ะ
โถหลวงตา ข้าวสารมันหมดแล้วนี่ครับ
หลวงตาแม้นทำหน้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง
เอ็งนี่โง่จริง ๆ นะไอ้บุญ ก็ไปเอาข้าวสารที่หุงแล้ว
เมื่อวานมันเหลือตั้งเยอะ เอามาต้มใหม่สิโว้ยไอ้บุญ
ข้าวที่หุงแล้วเอามาต้มใหม่ แล้วมันจะเป็นข้าวต้มได้ไงครับ หลวงตาครับ
เอ็งก็เอาข้าวหุงนั้น ไปแช่น้ำเยอะๆ แล้วต้มไปเรื่อยๆ สิ
ไอ้บุญทำตามที่หลวงตาบอกแบบงงๆ สุดท้ายก็ได้ข้าวต้มหม้อใหญ่มาถวาย หลวงตาฉันไปยิ้มไป ส่วนไอ้บุญก็ได้แต่เกาหัวแกรกๆ งงในภูมิปัญญาของลุงตาจริงๆ